คุณเคยสงสัยไหมว่าคนที่ถูกลูกทอดทิ้งจะมีชีวิตอยู่รอดได้อย่างไร หญิงชราผู้โดดเดี่ยวคนหนึ่งต้องเผชิญกับความมืดและเสียงลึกลับบนถนนเปลี่ยว จนกระทั่งเธอเจอเด็กชายที่กำลังหนีความกลัวเหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในคืนนั้นจะเปลี่ยนชีวิตของเธอไปตลอดกาล คุณกล้าพอที่จะติดตามเรื่องราวสุดช็อกนี้จนถึงวินาทีสุดท้ายหรือไม่ หญิงชราเดินฝ่าลมหนาว มือสั่นจนรู้สึกเหมือนกระดูกจะแตก เธอหยุดตรงมุมถนน ที่มีเงาของเด็กชายซ่อนตัวอยู่หลังถังขยะ กลิ่นเหม็นอับ เหมือนผสมฝุ่นถนนเปียกและเศษอาหารบูดเน่า ตีใบหน้าเธอจนแสบจัก หญิงชราก้มลง มองตาเด็กคนนั้น ดวงตาที่หวาดกลัวเหมือนสัตว์ตัวเล็กถูกต้อนเข้ามุ เสียงลมหวีดผ่านซอกตึก เหมือนเสียงคร่ำครวญของใครบางคนทำให้หัวใจเธอเต้นผิดจังหะ ทันใดนั้น เด็กชายสะดุ้ง เหมือนเห็นอะไรบางอย่างอยู่ด้านหลังเธ หญิงชราหันกลับทันที แสงไฟถนะนกระพริบ เหมือนมีเงาดำเคลื่อนผ่านไวเกินสายตาจะจัด ความเย็นวาบแล่นขึ้นกระดูกสันหลัด เหมือนมีมือเย็นเฉียบแต่ต้นคอ เธอรีบคว้าแขนเด็กชาย พาเดินออกจากตรอกที่มืดสนิท แต่เสียงฝีเท้าข้างหลังกลับดังขึ้นเรื่อ แต่พอเธอหันกลับไปอีกครั้ง ไม่มีใครเลย นอกจากเก้าอี้เก่าตัวหนึ่ง ที่ค่อยๆขยับเองเหมือนถูกผลักเล เด็กชายร้องเรียกเธอเบาๆ เสียงสั่นจนแทบขาดหัก หญิงชราพาเขากลับบ้านเก่าๆของเธอ เตาแก๊สเก่าดับวูบวาบ ส่งกลิ่นแก๊สอ่อนๆจนเธอรู้สึกแสบจัก คืนนั้น เธอเห็นเด็กนั่งอ่านหนังสือใต้ไฟล้มลุก ในขณะที่ลมจากหน้าต่างเปิดเอง ตีผ้าม่านจนดังผ้า เธอกำลังจะปิดหน้าต่าง แต่เธอกลับเห็น เงาคนตัวสูงยืนอยู่หลังเด็กชาย ใบหน้าเลือนราง เหมือนกำลังจ้องเธออยู่ ร่างเธอแข็งทื่อ มือเย็นเฉียบ ลมหายใจติดขัด แล้วเงานั้นยกมือขึ้น ช้า ช้ามาก เหมือนจะบอกอะไรบางอย่างก่อนที่ไฟในบ้านจะดับสนิทลงในทันที เหลือเพียงเสียงหัวใจของหญิงชรา ที่เต้นแรงจนเหมือนจะหลุดมืดสนิท จนหญิงชรารู้สึกเหมือนตกลงไปในบ่อลึก เธอเอื้อมมือหาเด็กชาย ปลายนิ้วสัมผัสเพียงความว่างเปล่า อากาศเย็นจัดราวกับถูกสูบออกจากห้อ เสียงหอบหายใจของเด็กดังขึ้นจากมุมห้อง สั่นเครือ เหมือนกำลังพยายามกลั้นสะอะ หญิงชราคลานไปตามพื้นไม้เก่า ที่ส่งเสียงเอียดอาดทุกครั้งที่เธอขยับ ทันใดนั้น มีเสียง แกรก ดังจากข้างหลัง เหมือนประตูร้านขายโลงไม้ถูกเปิดออกช้อ เธอหันกลับไป ทั้งที่หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกเหมือนจะแตกตำ แสงไฟจากหลอดเดียวที่ฟื้นขึ้นมาแวบหนึ่ง เผยให้เห็นเงายาวบนผนัง เงาที่ไม่ใช่ของเธอ และไม่ใช่ของเด็ก เงานั้นค่อยๆยืดตัว ยาวจนแตะเพดาน เหมือนกำลังครอบคลุมทั้งห้อง หญิงชรากัดฟัน สูดหายใจ ก่อนจะกระโจนเข้าไปคว้าแขนเด็กชายที่ซ่อนอยู่หลังโต๊ะ แต่ทันทีที่เธอแตะตัวเขา ร่างเด็กกลับสั่นสะท้าน เหมือนถูกความเย็นบางอย่างจับบี ดวงตาเด็กเบิกกว้าง จ้องไปด้านหลังหญิงชรา ไม่กระพริบแม้แต่นี้ ขอข้างหลัง เสียงเล็กๆสะดุดเหมือนลมขาดหัว หญิงชราฝืนหันกลับ ช้า ช้ามาก ราวกับกลัวว่าถ้าหันเร็วไป สิ่งที่อยู่ตรงนั้นอาจพุ่งเข้ามาในทันที และเมื่อเธอเห็นชัด ร่างของเธอสั่นจนเข่าแทบทรุด เงาดำยืนอยู่ห่างเพียงก้าวเดียว แต่ไม่มีใบหน้า มีเพียงรอยแหว่งตรงตำแหน่งดวงตา เหมือนถูกฉีกออกด้วยมือเปล มันค่อยๆยื่นมือมาหาเธอ มือที่ยาวผิดรูป เหมือนนิ้วถูกดึงจนเสียรูปทรงเดอ อากาศรอบตัวหนักขึ้น เหมือนกำลังจมในน้ำลึก หญิงชรากระชากเด็กชายเข้าหาอก พยายามถอยหลัง แต่ทุกก้าวเหมือนเหยียบลงบนโคลนเหนียว ที่ดูดเท้าเธอไว้แน่นขึ้นเรื่อย เสียงบางอย่างดังขึ้น คล้ายเสียงกระซิบที่แตกหาย มาจากเงานั้นโดยตรง เสียงที่เรียกชื่อเธอ ด้วยน้ำเสียงเดียวกับ ลูกชายที่ทอดทิ้งเธอไปวันศุกร์ หัวใจเธอเหมือนถูกบีบจนเจ็บจี๊ด ดวงตาพร่ามา และในวินาทีนั้นเอง เด็กชายดึงมือเธออย่างแรง เหมือนพยายามจะเตือนให้เธอหนี ก่อนที่เงานั้นจะเอื้อมถึงตัวเธอในชั่วลมหายใจเดียว หญิงชราถอยหลังแทบไม่ทัน ปลายเท้าสะดุดกับขาโต๊ะเก่า เสียงไม้ดัง ปัง สะท้อนก้องในห้องมืดราวกับมีใครทุบผนังจากด้อ เธอล้มลงทั้งตัว แขนยังโอบเด็กไว้แน่น ลมหายใจทั้งคู่สั่นจนเหมือนจะขาดชา เงาดำนั้นขยับเข้ามาอีกก้าว เท้าที่ไม่สัมผัสพื้น ลอยสูงเพียงปลายนิ้ว แต่กลับทำให้พื้นไม้สั่นราวกับมีของหนักมหาศาล หลอดไฟเหนือหัวกระพริบรัว แสงวุบวับจนเห็นเงานั้นเป็นช่วงๆ เหมือนภาพขาดตอนในหนังเก่าชำระ และทุกครั้งที่แสงติดขึ้น รูปร่างมันกลับผิดไป ยาวกว่าเดิม คดงงอะ เหมือนมีหลายแขนหลายขาแผ่ออกจากลำตัง เด็กชายร้องฮึดออกมาเบาๆ ไม่ใช่เสียงหวาดกลัว แต่เหมือนเสียงเตือน เสียงขอร้องให้รีบลุ หญิงชราเอื้อมมือคว้าขอบโต๊ะ ลากตัวเองขึ้นช้าๆ หัวเข่าเจ็บจนเหมือนเส้นเอ็นจะฉะ เธอกอดเด็กแน่นขึ้น แล้วรีบพาเขาถอยหลังไปทางบันไดไม้ที่นำขึ้นชั้นบอ แต่ก้าวแรกที่เหยียบบันได ไม้กลับยุบตัวลงไป เหมือนมีมือมองไม่เห็นกระชากลงใต้พื้น เสียง ครืดดด ดังขึ้นยาว มาจากด้านล่าง เหมือนแมลงยักษ์กำลังไต่ออกมาจากรอยแยกใต้บ้า เงาดำยื่นแขนออก ยาวพอที่จะเกือบแตะหลังหญิงชรา นิ้วบิดเป็นเกลียว เหมือนจะเกี่ยวเธอกลับลงไปในความมือ ลมเย็นจัดพุ่งขึ้นตามบันได แรงจนผ้าคลุมไหล่เธอฟุ้งขึ้น เหมือนมีใครเป่าลมหายใจใส่ต้นคอเธอโดยตระ เธอพยายามลากเด็กขึ้นไปทีละขั้น แม้ขาของเธอจะสั่น แม้หัวใจเธอจะเต้นแรงจนน้ำตาซื้อ แต่แล้ว เสียงหนึ่งดังขึ้นมาจากด้านหลังเธอ เสียงเดียวกันแป๊ะ เสียงที่เธอไม่คิดว่าจะได้ยินอีกในชีวะ แม่ ทำไมไม่รอผัก เสียงนั้นขาดหัก เหมือนถูกบีบจนขาดใจ ตามด้วยเสียงหัวเราะแห้งๆ ที่ค่อยๆก้องขึ้น ดังขึ้นเรื่อยๆ จนผนังสั่นเหมือนจะแตกอ หญิงชราชะงัก มือเย็นเฉียบ หัวใจเหมือนถูกดึงกลับไปสู่วันที่ลูกชายเดินจากไปทิ้งเธอไว้ลำพัง เธอหันกลับไปทีละนิด แม้รู้ว่าไม่ควร แม้รู้ว่าไม่ใช่เสียงของคนนั้น แต่สิ่งที่เธอเห็นทำให้เลือดเธอหยุดไหลในเสี้ยววิ ใบหน้าที่ลอยอยู่กลางความมืด ใบหน้าที่เธอเคยลูบไล้ตอนเขาเป็นเด็ก แต่บิดเบี้ยว แหว่งหาย เหมือนถูกฉีกออกด้วยแรงอาคา ริมฝีปากที่ขาดเป็นรอยยาวกำลังกระดิก เหมือนจะพูดคำต่อไปที่เธอไม่อยากได้ยิ ก่อนที่เสียงฝีเท้าหนักๆจะดังขึ้นจากชั้นบน ดังมีบางสิ่งใหญ่โตรออยู่เหนือหัวเธอ พร้อมจะพุ่งลงมาในชั่วขณะที่เธอขยับตัวไม่ทอ เสียงฝีเท้าจากชั้นบนดัง ตึงตึงตึง หนักจนฝุ่นปลิวร่วงลงมาเป็นสาย เหมือนคือบ้านทั้งหลังสั่นสะเทือนจากแรงของบางสิ่งที่ไม่ควรอยู่บนนะ หญิงชรากลืนน้ำลายที่เหนียวคอ ตาเธอสั่นระริก มือที่กอดเด็กแน่นจนข้อขึ้นสีขา เด็กชายมองขึ้นไปบนบันได ดวงตากลมโตสะท้อนเงาสีดำที่กำลังเคลื่อนลงมา ทีละขั้น ทีละขั้น เสียงไม้แตกดังตามจังหวะก้าวเดิน เหมือนมีของหนักหลายร้อยกิโลกำลังเหยียบทับบัน หญิงชราฝืนดึงตัวเด็กให้ถอยเข้ามุม หลังชิดผนัง หัวใจเต้นแรงจนได้ยินชัดในความมืดสนิท เงาที่อยู่เบื้องบนขยายใหญ่ขึ้น ทุกครั้งที่มันขยับ เงาท่าผนังจะบิดตัวเหมือนสิ่งมีชีวิตกำลังดิ้น เหมือนแขนหลายแขนกำลังคลานตามผนังมาหาเธ เสียงกุกกักจากเพดานดังขึ้น เหมือนเล็บยาวๆขูดไม้ ลากยาว เป็นเส้น จนหญิงชรารู้สึกเสียววิ่งไปทั่วกระดูกสันหลัง จู่ๆ บันไดขั้นแรกก็ยุบลง ไม้หักเสียงดัง กรอบ เหมือนถูกเหยียบโดยเท้าที่ใหญ่เกินกว่าจะเป็นของมน หญิงชราสะดุ้ง แขนเธอเกร็งแน่น แต่ติดอยู่ในมุมแคบจนแทบขยับไม่ได้ เหมือนถูกบ้านจงใจบีบให้เธอติดกับดัก เด็กชายเงยหน้าขึ้น มือเล็กกำเสื้อเธอแน่น เสียงสั่นจนจับคำแทบไม่ได้ มันลงมาแล้ว หญิงชราหันขึ้นตามสายตาของเขา และเห็นบางอย่างโผล่ออกมาจากเงาด้านบน ไม่ใช่เท้า ไม่ใช่มือ แต่เป็นเศษผ้าขาดรุ่ยสีซีด ที่เคยเป็นเสื้อของลูกชายเธอตอนวันสุดท้อ เศษผ้านั้นปลิวลงมา ช้าๆ ราวกับมีมือที่มองไม่เห็นกำลังถือไว้ นำทางมันตรงมาหาเธอโดยเฉพาะ มันตกลงตรงหน้าเธอ บนพื้นไม้ที่เย็นเฉียบจนรู้สึกเสียวปลายนี้ หญิงชรามองมันนิ่ง ลมหายใจสะดุด ก่อนที่เธอจะเอื้อมปลายนิ้วไปแต่ แต่ทันทีที่นิ้วเธอสัมผัสผ้า ผ้ากลับเย็นเหมือนน้ำแข็ง และมีเสียงกระซิบลอดออกมาจากในเนื้อผ้าโดยตรง เสียงที่ใกล้หูเธอเกินไป ใกล้จนเธอได้กลิ่นลมหายใจของมัน แม่ทำไมทิ้งผมสระไม้มาลาย เสียงขาดพร่า เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เหมือนลูกชายของเธอกำลังร้องจากที่ไกลออกไป หรืออาจร้องอยู่ข้างหูเธอในตอนนะ บันไดสั่นแรงขึ้น สิ่งนั้นกำลังลงมาถึงชั้นล่างแล้ว เงายาวทอดลงมาตรงหน้าเธอ บิดงอ เหมือนกำลังยื่นแขนมารับเธอกลับไป เด็กชายร้องออกมา เสียงดังที่สุดเท่าที่เขาเคยร้อง อย่า แต่คำเตือนของเด็กไม่ทันแล้ว มือดำที่ยาวผิดรูปนั้นกางออกกว้าง ยาวจนเกือบครอบทั้งร่างเธอได้ในทีเดียว และมันกำลังพุ่งเข้ามาหาเธอ ตรงๆ ด้วยความเร็วเหมือนเงาสะบัดแสงไฟ หญิงชราหลับตาแน่น อุ้มเด็กเข้าหาอกเหมือนปกป้องสิ่งสุดท้ายที่ยังมีอยู่ ลมเย็นว่าพุ่งผ่านใบหน้า เหมือนเงานั้นกำลังจะปะทะตัวเธอในชั่วลมหายใจเดียว แต่ทันใดนั้น เสียงทุบประตูหน้าบ้านดังปัง ตามด้วยเสียงตะโกนของเพื่อนบ้านหลายคน ที่ได้ยินเสียงล้มดังสนั่นเมื่อครู่ ทำให้เงาดำชะงัก นิ้วที่บิดเบี้ยวหยุดค้างกลางอาก หญิงชราลืมตา แสงไฟในบ้านกลับมาติดขึ้นทีละดวง เงาดำค่อยๆถอยหลัง ละลายหายไปกับความมืดเหมือนหมอกที่ถูกลมพัน เมื่อประตูถูกเปิดออก เพื่อนบ้านวิ่งเข้ามา เปิดไฟทุกดวง เรียกชื่อเธอด้วยความเป็นห่วง หญิงชรานั่งนิ่ง กอดเด็กแน่นจนแขนสั่น พื้นไม้ใต้เท้ายังอุ่นราวกับมีบางสิ่งเพิ่งถอยกลับลงไปเบื้องละ เพื่อนบ้านรีบประคองเธอขึ้น ถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่หญิงชราตอบไม่ได้ ลิ้นเธอแข็ง หัวใจยังเต้นแรงราวกับเงานั้นยังมองมาจากมุมมืดใดสักมุ เด็กชายจับชายเสื้อเธอเบาๆ เงยหน้ามอง แม้ดวงตายังเปียกน้ำตาแต่เต็มไปด้วยความกตัญ ยาย ผมจะไม่ไปไหน เพียงประโยคนั้น หัวใจหญิงชรานิ่มลง เธอก้มลงกอดเด็ก น้ำตาไหลอย่างไม่อายใคร เพราะนี่คือครั้งแรกในรอบหลายปี ที่มีใครสักคนอยู่เคียงข้างโดยไม่ทิ้งเธอไปไหน วันต่อมา บ้านหลังเก่าถูกซ่อมแซม ไฟถูกเปลี่ยนใหม่ทุกดวง บันไดถูกตรวจจนแน่ใจว่าไม่มีอะไรผิดปก เด็กชายได้เข้าโรงเรียนด้วยเงินเก็บเล็กๆของหญิงชรา ที่เธอคิดว่าจะเก็บไว้ให้ลูกในวันที่เขากลับมา แต่วันนี้ เธอใช้มันเพื่อให้ใครคนหนึ่งได้เริ่มชีวิตใหม่แทน ปีแล้วปีเล่า เด็กชายค่อยๆเติบโตขึ้น อ่านหนังสือใต้แสงไฟที่ไม่เคยกระพริบอีก เสียงฝีเท้าลึกลับและเงาดำไม่เคยปรากฏขึ้นมาอีกคอ และในวันรับปริญญา หญิงชรายืนมองเด็กที่ครั้งหนึ่งเคยนั่งหลบหลังถังขยะ ก้าวขึ้นเวทีด้วยรอยยิ้มมั่นใจ เธอปรบมือทั้งน้ำตา มือสั่นแต่หัวใจอุ่น ขณะเสียงประกาศชื่อดังขึ้น ลมเย็นอ่อนๆพัดผ่านหลังเธอ เบา อ่อนโยน เหมือนลมหายใจของใครบางคนที่เคยจากไปนานแล้ว หญิงชราปิดตา พึมพำในใจเบาๆ แม่ไม่ทิ้งใครอีกแล้ว ลูกก็เหมือนกันนะ ราวกับคำเหล่านั้นปลดปล่อยบางสิ่งในอากาศ ความหนาวที่เคยตามหลอกหลอน จางหายไปทีละนิด จนเหลือเพียงความสงบที่เธอรอมาทั้งชีวิต และเรื่องทั้งหมด ก็จบลงตรงที่หัวใจแข็งแกร่งของหญิงชรา พาเด็กข้างถนนคนหนึ่ง สู่วันที่เขายืนได้ด้วยตัวเอง